ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัตนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวประเด็นร้อนแบบ issue นะฮะวันนี้ในช่วงของบันเทิง On Stage นั้นมีอะไรบ้างติดตามกันเลยดีกว่าครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่โตที่ยังไม่จบลุกลามไปวงการการเมืองไทยครับหลังจากที่ Pigkaploy หรือว่าพลอยไพลินทำแฮชแท็ก Pigkaploy พุ่งติดเทรนด์พูดถึงในโลกออนไลน์กับรายการท่องเที่ยวที่เป็นประเด็นก็คือทหารมีไว้ทำไมโดยเจตนาที่เธอออกมาเปิดเผยหลังจากเกิดดราม่านั้นต้องการที่เล่ามุมมองความเป็นอยู่การปฏิบัติงานของทหารชายแดนไม่ได้แสดงออกถึงการเมืองแต่อย่างใดแต่ทว่าประเด็นนี้เองครับทำให้เกิดการตั้งคำถามลุกลามเป็นข่าวใหญ่โตที่รัฐบาลนั้นต้องออกมาโต้กันไปมาโยงไปถึงองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเรื่องในฝั่งรัฐบาลนั้นจะจบลงแบบไหนก็ต้องติดตามกันต่อไปขณะที่เมื่อลองเข้าไปดูข้อมูลที่เปิดเผยช่องทาง YouTube ของเธอนั้นเป็นสายท่องเที่ยวและมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสองสี่ ล้าน user แถมเธอนั้นยังมีบทบาทเป็นเจ้าของบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทแว่นกลมจำกัดบอกเลยครับว่ารายได้นั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับซึ่งตามข้อมูลเบื้องต้นนั้นนะครับประกอบกิจการจัดหาศิลปินนักแสดงนักร้องพิธีกรบันเทิงและงานแสดงละครซึ่งจดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทและข้อมูลการนำส่งงบการเงินล่าสุดนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชี้ครับว่ามีทรัพย์สินรวมมากกว่า เจ็ด ล้านบาทซึ่งได้กำไรสุทธิอยู่ที่กว่า แปดแสน บาทส่วนประเด็นดราม่าที่เธอถูกตั้งคำถามและก็วิจารณ์ต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมาชี้แจงชัดพร้อมกับขอโทษในความคิดน้อยของตนเองในบางเรื่องแล้วด้วย เปิดตัวอย่างพร้อมออกอากาศกันแล้วนะฮะสำหรับละครเซตใหม่ต้อนรับต้นปีของทางช่อง สาม ที่จะทำให้แฟนๆนั้นอมยิ้มตามกันอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือรักท่วมทุ่งกับการโคจรกลับมาพบกันอีกครั้งของออกัสวชิรวิทย์และน้ำฟ้าธัญพัฒน์คู่จิ้นที่แฟนๆนั้นเฝ้ารอกับบทบาทรอบนี้ที่สปอยได้เลยครับว่าคุ้มค่าคืนกำไรแบบสุดๆแถมพระเอกนางเอกของเรื่องนี้ก็แวะมาสวัสดีทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงของเราด้วยจึงอดไม่ได้ครับที่จะให้ทั้งคู่นั้นได้สปอยเพิ่มเติมก่อนจะได้ชมกัน
แต่ว่าวันนี้ก็มีโอกาสได้ดูเซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึงตอนแรก
ได้ดู ได้แอบดูมาค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออสบายใจอยู่ เพราะว่ามันก็ออกมาน่ารักครับผม
ใช่ ของน้ำฟ้าก็รับบทเป็นสองตัวละครค่ะ เป็นสายสมอแล้วก็มยมค่ะ
มานะครับ หรือว่าแม่จะเรียกไอหมาครับ วันนี้ออกัสก็อยากจะฝากเพลงประกอบละครเรื่องรักท่วมทุ่งนะครับ ชื่อเพลงว่ากลัวจะเผลอรักเธอไปสักวันนะครับ
ก็ฝากความสนุกของละครรักท่วมทุ่งของพวกเราด้วยค่ะ วันนี้ on air เป็นตอนแรกนะคะ ทางช่องสามกดสามสิบสาม เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์มาเจอเราได้ที่หน้าจอช่องสามค่ะ
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมีพระเอกนักแสดงซีรีส์ใหม่นะครับมาให้ติดตามอีกแล้วครับผมนั่นก็คือหนุ่มวินและก็หนุ่มอูนะฮะจากซีรีส์เรื่อง Close Friend ครับบอกเลยครับว่าคู่นี้นั้นน่าจับตามองมากๆครับผมซีรีส์ของคู่นี้นั้นนะฮะจะออกอากาศในเดือนมีนาคมครับ
ก็พวกเรานะครับกำลังจะมีซีรีส์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ชื่อว่า Close Friend ครับผมซีซั่นสาม Soju Bomb ครับ เราไปถ่ายที่เกาหลีนะครับ ทั้งเรื่องเลยครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ trainee ครับ ซึ่งผิดหวังจากการที่จะเดบิวต์นะครับ แล้วก็มีเรื่องมากมายวายป่วงเกิดขึ้นครับ ก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับ
ผมว่าจริงจังกันใช้ได้เลยครับ ทุกคนดูแบบเต็มที่มากก็เขาค่อนข้างที่จะ professional มากๆเลยครับ
ด้วยความที่เวลานอนเราน้อยนะ บางทีเราก็มีแบบตื่นไม่ไหวบ้าง แต่ว่านอกจากนั้นพอเขาได้เหมือนกับตักเตือนเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถปรับตัวเข้ากับ culture ของเขาได้ครับที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆ
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับมาพูดคุยกับดีเจดาด้าดีกว่าครับที่ล่าสุดเนี่ยมาสวัสดีปีใหม่คมชัดลึกบันเทิงของเราถึงที่เลยทีเดียวครับนอกจากนี้เนี่ยยังอัปเดตถึงเพื่อนสาวอย่างดีเจต้นหอมครับที่ล่าสุดนั้นเธอไปอัปเดตหน้าใหม่มาดาด้าบอกครับว่าถ้าเกิดว่าต้นหอมสวยขนาดนี้แล้วเนี่ยเธอก็ไม่ยอมอยากเป็นนางเอกเกาหลีเหมือนกันจ้ะ
อุ๊ยก็คือดีใจต้นหอมเขาหน้าใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเขาหน้าเหมือนซองเฮเคียว
เออ
เราก็อยากจะเหมือนอ่าอะไรนะคิมคิมแต่คิมตาฮีบ้าง
เออ ดูเขาฮือฮามากเลยนะต้นหอมครับ
เขาฮือมาเขาเป็นซองเฮเคียวเมืองไทย เราอยากจะเป็นคิมตาฮีเมืองไทยบ้างอะไรอย่างนี้
ฮะ อื มฮะ
ก็คิดอยู่คือตอนแรกก็คือแบบว่าเดี๋ยวขอดูเคสต้นหอมแต่พอออกมาแล้วคือสวยมากเพื่อนสวยแบบสวยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่าต้นหอมเป็นแรงบันดาลใจดาด้าก็อยากไปทำบ้าง
เออ ฮะ ฮะโซเชียลมากครับ อืม
อยากเป็นแบบว่า คิมตาฮีก็คือจะกลายเป็นแบบว่าซองเฮเคียวคิมตาฮี
อืมครับ
เอาเป็นว่าก็ต้องมารอผลกันนะฮะว่าหลังจากพี่ด้านั้นนะครับไปอัพสวยมาแล้วจะจึ้งตาแตกขนาดไหนครับผมก่อนจากกันไปวันนี้นะฮะขอบคุณไปด้วยกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ